สวัสดีครับร้านก่อนนะครับ ผมออกจากฟิวเจอร์มาแล้วนะครับ อยู่คลอง 1นะครับ ก็ ออกจากฟิวเจอร์เลี้ยวซ้ายเข้าคลองนะครับ แล้วก็ยูเทิร์นแรกมองขวามือนะครับ จะเป็นป้ายหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้าน JSP นะครับ จะออกมาเน้นขายออนไลน์นะครับ ก็ ลูกค้าตามมาทุกวันนะครับ ก็ขอบคุณด้วยนะครับ ลูกค้าที่ทักมาใน YouTube แล้วผมไม่ตอบนะ ผมขอโทษด้วยนะครับ ผมมีนะครับ Shopee Lazada IG YouTube My Line Shop 7 ช่องทางนะครับ ให้ลูกค้าได้ทักคุยกับแอดมินนะครับ ผมอยู่อยุธยานะครับ ผมเข้าร้านเที่ยง ออกจากร้านบ่าย 3นะครับ ถึงอยุธยาบ่าย 4นะครับ ก็บ่าย 3กับบ่าย 4นะครับ ใครที่ ละแวกเส้นนี้ก็นัดรับได้นะครับ ก็ฟรีครับ ไม่เสียเงินนะครับ ก็ มีเยอะอยู่นะครับลองทักแอดมินมานะครับ ว่าว่างตอนไหนนะครับ ผมย้ำนะครับ ลูกค้าผมมีหน้าร้านนะครับ ผมไม่ขายของปลอมนะครับ เพราะว่ามีหน้าร้านขายของปลอมไม่ได้นะครับ เพราะว่าจะโดนจับนะครับ ให้เวลาลูกค้าซื้อของออนไลน์นะครับ ถาม2อย่างนะครับ มีหน้าร้านไหมมีเบอร์โทรไหมนะครับ ถามแค่2อย่างนะครับ ถามแค่นี้เลยนะครับ เพราะว่าไม่ต้องถามนะครับ แท้ปลอมมันไม่มีใครบอกตัวเองขายของปลอมนะ ตัวใหม่นะครับ ตอนนี้นะครับ ผมรับ pre-order จากญี่ปุ่นนะครับ ก็15วันถึง20ถึง30วันบวกๆนะครับ ก็แล้วแต่ จะมีเครื่อง ขึ้นเครื่องเพิ่ม 1,000 นะครับ ราคาที่ผมลงไว้นะครับ อย่างตัวนี้ผมลง 3,900 นะครับ แต่ลูกค้าซื้อ 3,500 นะครับ บางคนก็ซื้อ 299 นะครับ ราคาที่ผมลงไว้มีบวกมีลบนะครับมีลบอย่างเดียวไม่มีบวกกันนั้นแล้วนะครับ อย่างตัวนี้ผมลงไว้ 399 นะครับ บางทีอาจจะถูกกว่าตัวนี้ 3,500 อาจจะถูกกว่า 1,000 ก็มีนะครับ ก็แล้วแต่ค่าเงินของญี่ปุ่นนะครับ ก็สนใจรุ่นไหนก็ ทักมาคุยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ สินค้าที่ได้จากญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นกล่องญี่ปุ่นนะครับ ได้จากญี่ปุ่นไม่ใช่ว่า Make in ญี่ปุ่นนะครับ Make in ญี่ปุ่น All Star จะมีแค่ All Star นะครับ ก็ราคาก็ 6,000 5,000 6,000 One Star ก็หมื่นเกือบหมื่นนะครับหมื่นกว่าก็มีนะครับ แล้วแต่ค่าเงิน แล้วก็แจ็ค Make in Japan มีรุ่นเดียวนะครับ คือรุ่นไทม์ไลน์นะครับ คือรุ่นไทม์ไลน์นะครับ ถ้าลูกค้าใส่รุ่นอื่นที่เป็น Make in Japan คือซื้อ1,000 กว่าบาทก็คือนั่นแหละครับ ตัวนี้เป็นแบบเทปนะครับ V3 นะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ Make in อะไรเนี่ย Make in เวียดนามนะครับ แล้วแต่เขานะผมก็ไม่ทราบนะ ก็จะมีละชื่อรุ่นนะครับเนี้ย V3 นะครับ แล้วก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือกล่องญี่ปุ่นนะครับ กล่องญี่ปุ่นจะเหมือนกล่องไทยบ้านเราสมัยก่อนนะครับ เพราะว่า ญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็น original นะครับ คือ ทำวัสดุที่ดีขึ้นแต่รูปลักษณ์เหมือนเดิมนะครับ เปิดมานะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กระดาษห่อญี่ปุ่นก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ มันจะเป็น กระดาษห่อที่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ปั๊ม Converse เห็นไหมลูกค้าจะมีคำว่า Converse ประมาณนี้นะครับ ใหญ่อะคือใหญ่ใหญ่กว่ารองเท้าเยอะใหญ่กว่ากล่องอะนะครับ เดี๋ยวผมเก็บก่อนเดี๋ยวขาด มีลูกค้าซื้อแล้ว แล้วก็อะไรไม่รู้นะครับ อาจจะมีใบญี่ปุ่นนะครับผมก็ให้ไปนะครับ ประมาณนี้แล้วก็รองเท้านะครับ แล้วก็ป้ายนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใบรับประกันใบ cer ไม่มีนะครับ ประกันร้านค้าอยู่แล้วนะครับ ญี่ปุ่นอาจจะเปลี่ยนได้ไหมนะ ผมบอกเลยว่าก็เปลี่ยนผมยินดีเปลี่ยนให้แต่ลูกค้าก็ต้องรออีกรอบนึงอะนะครับ คือผมแฟร์อยู่แล้วลูกค้าอย่างเงี้ย3,500ลูกค้าอยากเปลี่ยน ผมก็ผมยินดีให้เปลี่ยน สมมุติว่าใส่ไม่ได้อะไรเงี้ย คืออันนี้คือประกันร้านค้าอยู่แล้วนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ตัวนี้เป็น All Star V3 นะครับ ผมทำคลิปเอาไว้ให้แล้วสีหนึ่งเป็นสีขาวนะครับ มันจะออกสี off-white นะครับ เป็นสีครีมนะครับ เหมือน 70 นะ เป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือผ้า canvas นะครับ ผ้า canvas ปกตินะครับ แล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยจะได้ขอบผ้าอยู่แล้วนะครับ ที่มาจากช็อปญี่ปุ่นทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแจ็คหรืออะไรคือเป็นขอบผ้าหมดนะครับ เป็นขอบผ้านะครับ เป็นขอบผ้าหมดเลยนะครับ ส้นนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ส้นก็จะเป็นส้นเก่า เหมือนงานไทยเก่าๆนะครับ ถ้าเป็นญี่ปุ่นก็จะขีด พิมพ์ข้างล่างว่า Made in Japan นะครับ ประมาณนี้นะครับ วัสดุดีขึ้นแต่อนุรักษ์รูปแบบเดิมนะครับ ก็คือโลโก้เดิมอะไรพวกนี้นะครับ ของญี่ปุ่นนะครับ พื้นก็ All Star เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ จะเป็น บางคนเรียกตีนตุ๊กแก บางคนเรียกเทป บางคนเรียกแบบแปะนะครับ เรียกได้หลายแบบนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ <coughs> ตัวนี้ญี่ปุ่นเยอะนะครับ มีหลายรุ่นนะครับ แพง 6-7 พันก็มีนะ ผมลงเอาไว้ให้อะลูกค้าลองเข้าไปดูใน Line My Shop ผมอะนะครับ ผมจะลงไว้ในนั้นนะครับ จะเยอะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พื้น All Star เหมือนเดิมเป็นโลโก้เก่านะครับ โลโก้เก่าคือฟอนต์เดิมนะครับ ฟอนต์ตัวอักษรนะครับ ฟอนต์ใหม่ๆก็จะเป็น นี่คือฟอนต์ใหม่นะครับ เห็นไหมไม่เหมือนกันนะครับ ฟอนต์ใหม่ นี่คือฟอนต์ใหม่ นี่คือฟอนต์เก่านะครับ เหมือนงานไทยเก่าๆนะครับ เหมือนพวก US เลยพวกนี้นะ ก็คือญี่ปุ่นก็คือจะ ทำแบบเดิมๆนะครับ แต่เปลี่ยนวัสดุที่ดีขึ้นนะ ประมาณนี้ soft ถอดไม่ได้นะครับ soft ถอดไม่ได้เหมือนงานไทย งานไทยเก่าเรานะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ลูกค้าซื้อแล้วอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ ประเทศก็ประมาณนี้นะครับ เวียดนามนะครับ ป้ายญี่ปุ่นก็จะไม่เหมือนป้ายบ้านเรานะครับ จะเป็น JPN คืองานไทยสมัยก่อนก็ JPN คือ CM นั่นเองนะครับ ประมาณนั้นนะ พื้นก็เหมือนเดิมนะครับ ญี่ปุ่นก็จะมีปั๊มโลโก้ปั๊มเบอร์รองเท้าอยู่นะครับ ไทยไม่มีแล้วนะครับ ป้ายก็ป้ายแบบนี้นะครับ ป้ายญี่ปุ่นนะครับ มีแค่นี้นะครับ ใครที่ชอบรุ่นไหนทักมาได้ลูกค้า ตอนนี้ลูกค้าถามไทม์ไลน์4 คนน่ะ มีผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วก็ผู้ชาย2 คน ผมขายอยู่ 7,000 ถึง 8,000 น่ะ ตอนนี้ญี่ปุ่นไม่มีของเลยไทม์ไลน์ที่เป็น Made in Japan นะครับ ประมาณนี้นะลูกค้า คู่นี้นะครับ ผมลงไว้399นะครับ ผมลงไว้399นะครับ หัวก็จะแข็งนิดนึงนะครับ ไม่เหมือนบ้านเรา บ้านเราก็จะนิ่มๆหน่อยนะครับ หนา มันจะหนากว่านะครับ ทุกอย่างเหมือน ทุกอย่างดูด้วยตาเปล่าเหมือนเดิมนะครับ แต่คือด้วยวัสดุที่ของเขาที่ดีกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นขอบผ้า ไม่ว่าจะเป็นยางอะไรพวกนี้ หรือไม่ก็ซอฟต์ หรือไม่ก็ตัวผ้านะครับ ก็จะ ญี่ปุ่นจะผลิตเองอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะมีแจ็คตัวนี้อีกตัวหนึ่งมาให้ดู 5,000 กว่าบาทนะครับ จะเป็นวัสดุรีไซเคิลเลยนะครับ เดี๋ยวผมเอามาให้ดูอีกทีหนึ่งใกล้ถึงแล้วนะครับ น้องจังหวัดอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้ละ ก็ราคานะครับผมลงไว้399นะครับ ไม่มีบวกนะครับ มีแต่ลบนะครับ แล้วแต่สถานการณ์ของญี่ปุ่นค่าเงินนะครับ ก็ลองดูลูกค้า ใครที่สนใจก็ ลองทักมาคุยกันได้นะครับ ร้านกรนะครับ มีอะไรใหม่ๆผมจะมาให้เรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ